ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ANF Garage นะครับ ครับ วันนี้นำรถเทรลเลอร์สวยๆ คัดคุณภาพนะครับ มาให้ผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ คันนี้เป็น Hino นะครับ FM นะครับ เทรลเลอร์ขึ้น แมคโคร 320 ได้เลยครับ คันนี้ยางดีนะครับ 10 เส้นเลยครับ แชสซีสวยนะครับ คันนี้ภายในสะอาดมากครับ เอี่ยมอ่องมากเลยครับ คอนโซลนี่ดีมากครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ เครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ภายในถือว่าใช้ถนอมมากเลยครับ คันนี้ได้ไปคุ้มมากครับ ขึ้นใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ Hino F18 นะครับ คันนี้ก็ยางดี 10 เส้นเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ 2 เพลานะครับ ขึ้น เทรลเลอร์ใหม่เลยนะครับ อันนี้ สีหางสวยๆเลยครับ หัวทำสีใหม่นะครับคันนี้ ทรงกำลังหล่อๆเลยครับ ท่อปลายเลสนะครับคันนี้ เอาไปแต่งขึ้นเลยครับคันนี้ เทอร์โบด้วยนะครับคันนี้ ถือว่าเอาไปใช้งานนี่คุ้มๆเลย คันต่อมานี่ล็อกกี้คันนี้หัวทำสีใหม่ทั้งหัวครับ หางต่อใหม่ครับ ขึ้นได้เลยครับคันนี้ ยางดีนะครับ เอาไปนี่ไม่ต้องเปลี่ยน เอาไปใช้งานวิ่งได้เลย เครื่องดีนะครับ ติดง่ายครับคันนี้ วิ่งปูดปาดเลยครับ ท่อบึ้มๆเลย ภายในถือว่าใช้ได้เลยครับคันนี้ สะอาดสะอ้านดีครับ คอนโซลไม่แตกนะครับ คันต่อมาฟูโซ่นะฮะคันนี้ หัวทำสีใหม่เช่นเดิมครับ ตามคอนเซปต์เลยครับ หางขึ้นใหม่ อันนี้เทอร์โบ แท้โรงงานเลยครับ เอาไปขึ้นแมคโครได้เลย ทรงสวยๆเลยครับคันนี้ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ เอาไปใช้งานนี่ใช้ยาวๆเลยครับ ภายในก็ถือว่าดีนะครับ รถมันพร้อมใช้งานอยู่แล้วฮะ รถที่เข้ามานี่คือคัดคุณภาพทั้งหมดนะครับ แชสซีต้องสวยครับ ยางดีครับ คันนี้ 12 ล้อครับ Hino คันนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ หัวดี หางต่อใหม่ รถไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เก็บมาให้หมดแล้วครับ ยางเยิงดีครับคันนี้ เครื่องแห้งๆเลยครับ คันนี้รถบ้านๆเลย รายละเอียดเก็บให้หมดแล้วครับ เอาไปใช้งานได้อย่างเดียวเลย ทรงดีครับคันนี้ สีเงาๆเลยครับ เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานครับ คันต่อมานะครับคันนี้527ครับ หัวเก็บสีใหม่หางขึ้นใหม่ครับตามคอนเซ็ปต์ครับรถเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับเอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เครื่องดีครับแชสซีนี่สวยปิ๊งเลย ใครหาอยู่พิจารณาดูนะครับ ไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งแนวทางนะครับ งบ 500,000 นิดๆยางดีนะครับคันนี้ เอาไปไม่ต้องเปลี่ยนครับยางใช้ได้เลย สวยๆเลยครับ ภายในสะอาดดีครับตัวทรงดีครับ อันนี้ตัวเทอร์โบนะครับ คันต่อมานะฮะคันนี้227ครับ หัวแลบลายนะครับทรงกำลังหล่อๆเลยครับ เอาไปก็ ใช้งานได้อย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเครื่องดีชัสซีสวยครับ รถทรงเซิงดีครับ หาอยู่ก็พิจารณาดูนะครับเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งแนวทางนะครับ แชสซีนี่ถือว่าผ่านเลยครับคันนี้ ปิ๊งปิ๊งเลยครับ ไปวิ่งดงวิ่งดินสบายเลยครับลุยตะกุยดีจังเลยคันนี้ รถสวยๆคัดมาให้หมดแล้วนะฮะเชิญชมได้เลยครับ เป็นรถดีที่น่าใช้นะครับ227คนเล่นเขารู้กันนะครับคันนี้ คันนี้ก็227อีกคันนะครับ ยางดีนะฮะ คันนี้ แต่หัวขายตามสภาพเลยครับ หัวมีซีดมีจางตามอายุการใช้งานนะหัวไม่ได้เก็บสีนะฮะ ขายเร็วๆเลยครับคันนี้ หัวเร็วๆ พิจารณาดูครับมีหลากหลายคันนะฮะหลากหลายรุ่นนะฮะ ใครเล่นตัวไหนชอบตัวไหน ทักทายเข้ามาได้ครับ ชอบรุ่นไหนอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้ครับ รถสิบล้อเรา มีหลากหลายนะฮะ รถเข้าทุกเดือนนะครับ เชิญชมพิจารณาดูได้เลยครับ อันนี้หัวชัดซีฮะ สีหัวใหม่ ทรงเซิงดีครับ ชัดซีนี่ปิ๊งปิ๊งเลยครับ